สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ชาเนล นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะ รายปักษ์เป็นปักษ์แรกของเดือนเมษายนปี 66 นะคะ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 เมษายนค่ะ เดินทางมาถึงราศีมีนแล้วนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะสำหรับช่องเมเม่เนี่ย การแบ่งวันที่ก็ได้ทั้งแบบตะวันตกแล้วก็แบบไทยนะคะ ไม่ fix นะ เป็นดวงทั่วไป เหมาะกับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบันนะคะ ถ้าคุณยังโสดสนิทอยู่หรือว่ารอรักเก่าเนี่ย เดี๋ยวเมย์จะทำนายสถานะโสด แล้วก็รอรักเก่าแยกให้นะคะ เราต้องดูให้ตรงสถานะนะ ยินดีต้อนรับชาวสองนะคะ ใครดิวกับชาวมีนก็เข้ามาดูดวงคลิปนี้ได้เหมือนกัน หน้าไพ่พลังงานสลับข้างกันได้ค่ะ เริ่มเปิดไพ่กันเลยนะ 3 ใบข้างบนเป็นตัวตนของคุณมีนนะคะ 3 ใบข้างล่างตัวตนของชาวสองค่ะ ท้ายสำรับเป็นไพ่ Hermit ช่วงนี้ก็อาจจะมีช่วงเวลาที่อยากอยู่คนเดียวบ้างนะคะ อาจจะมีเหตุผลก็คืองานเยอะนะคะ มีเรื่องต้องคิดหรือไม่ก็อาจจะมีโมเมนต์ที่ทำให้แบบไม่พอใจกันงอนกันอะไรแบบนี้นะคะ เรามาดูนะคะพลังงานของคุณ คุณได้ Ace of Pentacles นะคะ มีไพ่7ดาบกลับหัวแล้วก็ Death ไพ่ดีมากค่ะ จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะในชีวิตจบวัฏจักรที่ไม่ดีที่อึดอัดเนี่ย แล้วก็ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มันจะสดใสมั่นคงมากขึ้น ไพ่7ดาบกลับหัวบ่งบอกว่าอุปสรรคปัญหาการแทงข้างหลังกันนะคะ ดวงที่ไม่ดีอะไรต่างๆ ผ่านพ้นไปแล้ว ทิ้งไว้ในอดีตแล้ว ปัจจุบันเนี่ยจะมีแต่สิ่งที่ดีขึ้นดีขึ้นมี movement ที่เป็นบวกนะคะ แล้วก็ความมั่นคงต่างๆของชีวิตเนี่ย ทุกๆด้านก็จะเข้ามาแทนที่ความไม่สบายใจ ความไม่มั่นคงต่างๆ ใครมีปัญหารักกันมีโอกาสได้ปรับความเข้าใจนะคะ ไพ่ของแฟนนะคะ มี3ดาบกลับหัว มี10ถ้วย แล้วก็มี4ดาบที่ขึ้นมากับหัวนะคะ เรื่องของปัญหาหลักๆในความสัมพันธ์เมย์มองว่าแก้ไขได้เนาะ ถ้าใครมีปัญหารักกันนะคะ ตกลงกันได้แหละ แต่ว่าก็มีสิ่งหนึ่งที่อยากจะเตือนเหมือนกันก็คือปัญหาเก่าๆเลยในอดีตอะที่อาจจะเคยแก้ไขกันแล้วเนี่ย อาจจะวนกลับมาทำให้เราร้อนใจได้อีกนะคะ ทางฝั่งแฟนคุณน่ะเนาะ แล้วก็ไพ่10ถ้วยที่อยู่ตรงกลางนี้นะคะ ถือว่าเป็นความโชคดีนะคะ โอกาสดีๆ การประสบความสำเร็จ แล้วก็หมายถึงครอบครัวที่อบอุ่น ช่วงเวลาที่ได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะ หลังจากปรับความเข้าใจกันแล้วเนาะ อย่างที่บอกนะคะ ไพ่ Hermit ขึ้นมาเนี่ย มันอาจจะหมายถึงคนที่งานยุ่ง หรืออาจจะหมายถึงการงอนกันบ้าง เป็นเรื่องเล็กน้อยอะนะคะ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นปัญหาเก่าๆที่คุณสองคนเคยทะเลาะกันก่อนหน้านี้ แล้วอาจจะวนกลับมาทำให้ไม่สบายใจได้อีก แต่หลักๆแล้วเนี่ยปัญหาที่ใหญ่ๆจะแก้ไขได้นะคะ ก็ต้องพยายามไม่ไปใส่ใจกับเรื่องเก่าๆเนาะอะไรที่ให้อภัยกันไปแล้วนะคะ ก็ควรจะทิ้งไว้ในอดีตนะคะ อย่ารื้อฟื้นละกัน จะได้ราบรื่นตลอดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์กันนะ ท้ายสำรับนะคะ ราชินีถือคทากับหัวระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ให้ดีนะคะ อย่าใจร้อนนะคะ จะตัดสินใจอะไรต้องรอบคอบมากๆนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของความรักนะ เรื่องเก่าๆนะคะ ถ้าขุดคุยกันขึ้นมานะคะ ก็อย่าใจร้อนใส่กันละกันเนาะ ใจเย็นๆก่อน พลังงานที่ได้นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์มีไพ่เดอะฟูลกับหัว มีคิงถือถ้วยกับหัว แล้วก็มี10เหรียญนะคะ ก็จะมีทั้งช่วงเวลาหวานชื่น แล้วก็ช่วงเวลาที่หงุดหงิดใส่กันอย่างที่บอกนะคะ ตั้งแต่ต้นคลิปอะไรที่มันพอให้อภัยกันได้ พอที่จะใจเย็นให้กันได้ ก็ควรที่จะทำอย่างนั้นนะคะ เพราะท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ชีวิตโดยรวมเนี่ยมันแฮปปี้แล้ว ทั้งเรื่องงานเงิน แล้วก็เรื่องความรักนะคะ ยังไงก็อยากให้รับพลังงาน10เหรียญเอาไว้นะคะ ไอ้พลังงานที่มันกระท่อนกระแท่น หรือว่าเป็นแง่ลบเนี่ยก็ให้ทิ้งไปนะคะ ทิ้งไว้ในคลิปนี้เนาะ มันขึ้นอยู่กับตัวเรานะคะ ว่าเราอยากที่จะให้มันราบรื่นหรือเปล่า ถ้าเกิดอยากให้มันเป็นบวกตลอดทั้งปักแรกนี้ก็ ลดการคิดมากหรือว่าการใจร้อนไปนะคะ ทุกอย่างก็จะดีนะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle นะคะ สำหรับแรกก็จะเป็น Romance Angels นะคะ เปิดไพ่3ใบให้กับชาวมีนแล้วก็ชาวสอง เนี่ยค่ะ การให้โอกาสกันใหม่นะคะ จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะ ก็คือภายในเดือนเมษายน มีโอกาสได้ปรับความเข้าใจนะคะ คุณสองคนเป็นเนื้อคู่กันนะคะ This could be the one ไพ่ดีมากๆนะคะ มีอะไรเนี่ยคุยกันได้แน่นอน แก้ไขปัญหาได้แน่นอน เพียงแต่ก็ต้องหนักแน่นนิดนึงว่า ไอ้ปัญหาเก่าๆที่วนกลับมาสะกิดใจเนี่ย อย่าไปถือสากันนะ อย่าคิดมากนะคะ เดี๋ยวเราเปิดไพ่คำแนะนำปิดท้ายนะคะ เป็น Angel Answer ถ้าใครมีคำถามอะไรลองตั้งคำถามในใจได้นะคะ เผื่อ Angel Answer จะตอบคำถามคุณได้ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับเมเม่ก็แอดไลน์มาได้นะคะ chayo_stone นะ ขอไพ่3ใบนะคะ เป็นคำแนะนำเนี่ยนะคะ จักรวาลส่งสารมาตอกย้ำนะคะว่า ในเดือนเมษายนนี้ตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยคุณสองคนมีโอกาสจะปรับความเข้าใจกันได้นะคะ compromise definitely yes ก็หมายถึงการสมหวังนะคะ ได้สมใจทุกเรื่องนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของความรัก Choose a new direction นะคะก็หมายถึงให้คุณใช้วิธีการใหม่ๆ ในการที่จะแก้ไขปัญหาหรือว่ารับมือกับสถานการณ์อะไรต่างๆนะคะที่คุณเคยเผชิญมา ถ้าเปลี่ยนวิธีการแล้วเนี่ยผลมันก็จะเปลี่ยนนะคะ มันก็จะทำให้คุณสมหวังนะคะ แก้ไขปัญหาได้นะ ยังไงก็ลองเอาคำแนะนำไปใช้ดูนะคะ แล้วก็รับพลังงานบวกไปได้เลยนะ วันนี้ต้องขอบคุณชาวมีนแล้วก็ชาวสองทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมช่องเมเม่นะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้เมย์ก็ฝากคุณกดไลค์กดแชร์ให้เมย์ด้วยเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ฉ่ำๆเลยนะคะ Aquamarine แล้วก็ Rose Quartz นะคะ เข้ามาพร้อมกันนะคะ ก็มีทั้งขนาดเล็กกลางใหญ่นะคะ สนใจหินส่งเสริมความรักก็ติดต่อเมเม่ได้นะคะ
ค่ะวันนี้นะคะก็มี Rose Quartz เข้ามาใหม่นะคะ มีทั้งหมด 3 เส้น 3 ขนาดนะคะ Rose Quartz เนี่ยก็เป็นหินเมตตามหานิยม แล้วก็หินที่ส่งเสริมความรักความสัมพันธ์นะคะทำให้เรามีความอ่อนโยนนะคะ ดึงเอาบุคลิกด้านความอ่อนโยนเนี่ยของเรานะคะ ออกมาเนาะ ก็จะมีขนาดนะคะ 7.5 มิลนะคะ 9.5 มิล แล้วก็มี 14 มิลนะคะ อันนี้ก็จะใหญ่นิดนึงนะคะสำหรับใครที่ชอบความโดดเด่น ถ้าชอบเส้นเล็กๆ ใส่หลายๆเส้นนะคะ ก็จะแนะนำเป็นเส้นนี้ ส่วนเส้นกลางเนี่ยใส่เส้นเดียวก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ อันนี้บอกเลยว่าเป็น Rose Quartz มาดากัสการ์แท้นะคะ ไม่ผสมสีแน่นอนนะคะ หินสวยนะคะ แล้วก็ราคาย่อมเยาด้วย ยังไงติดต่อ add ไลน์ได้ที่ชโย _stone ได้เลยนะคะ
ถ้าลองใส่กับหินที่เป็นโทนสีหวานๆอ่อนๆด้วยกันก็จะ สวยหวานมากเลยนะคะ คิคุเลยค่ะ สไตล์สาวญี่ปุ่นค่ะ หยกพม่าแท้นะคะ เป็นเกรดหินนะคะ ก็จะราคาน่ารักน่ารักนะ มีทั้งหมด 3 เฉดสีนะคะ มีเขียวเข้มจักรพรรดิ ตรงนี้จะหายากสุดนะคะ แล้วก็มีเขียวกลาง ก็เม็ดใหญ่นี้ก็จะเป็นเขียวผักบุ้งนะคะ หรือว่าสีเขียวอ่อน มีขนาด 7.5 นะคะ แล้วก็ 9.5 ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์ได้เลยนะคะ มันไม่ใช่เกรดอัญมณีนะคะ ดังนั้นราคามันจะโอเคมากๆนะคะ
สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ chaiyo_stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ